องอุ๋งอิ๋งไปศาลแม่ฮันนี่เสียงอีสานมาได้ของดีมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี แปด กันยา น้องอุ๋งอิ๋งมั่นใจมากมาแน่ ใครอยากได้กับน้องทักเข้ามาขอกับน้องได้เลย น้องอุ๋งอิ๋งไปศาลแม่ฮันนี่เสียงอีสานมาได้ของดีมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี แปด กันยา น้องอุ๋งอิ๋งมั่นใจมากมาแน่ ใครอยากได้กับน้องทักเข้ามาขอกับน้องได้เลย
นั่นแหละครับพี่น้องสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นใน เอฟ ซี แฟนคลับและท่านหลายคนในเบื้องกันเมื่อสักครู่นี้เป็นจังไดมุจวานะคะเรียกได้ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะน้องไม่มีทางมาทำคลิปอะไรแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับหลายๆคนที่ได้เบิ่งคลิปเมื่อสักครู่นี้ให้ทุกคนทายมานะคะว่ามันคือคลิปของใครเนาะพี่น้องเนาะแล้วใครที่ทำแบบนี้ค่ะพี่น้องนะซึ่งหลายๆคนอาจจะเดาถูกเนาะพี่น้องเนาะก็คือนี่แหละเป็นอ่าคลิป เอ ไอ วันทอ เอ ไอ สร้างมาคักๆเลยค่ะพี่น้องโอ้แสดงว่าซุมื้อนี้นี่ เอ ไอ นี่แบบไปไกลคักเด้ค่ะพี่น้องสามารถที่จะแบบว่าเอาหน้าของเฮาไปแบบไปดัดแปลงคำเว้านะคะสามารถให้เฮาเว้าอันนั้นเว้าอันนี้เว้าหยังก็ได้จั่งซี้แหมแล้วโอถือว่าเป็นอันตรายมากๆเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าสำหรับมิจฉาชีพนี่คือแบบมาทุกรูปแบบจริงๆเนาะพี่น้องเนาะคือแบบเอาหน้าของเฮาแล้วเอาไปพูดนะเอาไปพูดอาจจะแบบสมมติว่านี่ล่ะอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งเมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่น้องก็เป็นการเอารูปของอุ๋งอิ๋งเอาหน้าของอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องเอามาแบบเฮ็ดให้ปากขยับเป็นคำพูดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งอุ๋งอิ๋งไม่มีทางมาพูดอะไรแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะและแอดมินงงค่ะพี่น้องแอดมินเงือดอยู่นะคะว่าโอ้ เอ ไอ นี่พัฒนาเติบนะคะพัฒนาเติบนะคะแล้วสำหรับคำพูดที่พูดออกมาค่ะพี่น้องก็มองว่าถือว่าเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งเกิดความเสียหายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจากที่ได้ขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกันก็เป็นลักษณะของการจะโยงไปในเรื่องของการบอกเลขการใบ้หวยประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะอารมณ์ประมาณแบบให้ให้รอให้ เอฟ ซี แฟนคลับแบบทักทักไปจังซี่แหมค่ะพี่น้องรอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทักไปขอเลขขอหวยขอเบอร์ก็ว่ากันไปแต่อุ๋งอิ๋งน้องบ่เคยมาเฮ็ดอิหยังลักษณะแบบนี้อย่างแน่นอนและบัดที่นี้สำหรับคนอื่นๆนะที่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเชื่อว่าคันได้มาเห็นคลิปนี้หลายๆคนก็สิเข้าใจอุ๋งอิ๋งผิดค่ะพี่น้องหลายๆคนอาจจะเข้าใจอุ๋งอิ๋งผิดว่าโอ้อุ๋งอิ๋งน้องมาทำอะไรแบบนี้หรอน้องมาชวนใบ้หวยบ่จังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นอีหลีค่ะพี่น้องไม่ใช่เรื่องจริงนะคะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นถ้า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็น เอ ไอ ลักษณะแบบนี้ให้กดรายงานช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดสำหรับทางด้านบอโจยมนินทร์นี่แหละเพิ่นก็ได้มีการ แชร์คลิปนี้ออกมา แล้วก็เอามาเตือนค่ะพี่น้องว่า เอ ไอ มีการปลอมภาพปลอมเสียงของอุ๋งอิ๋ง อย่าสลงเสือ เนาะพี่น้องเนาะอย่าสลงเสือโดยเฉพาะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนี่คือแบบเมตตารุ่น แบบแปดสิบปีจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องเจ็ดสิบปีแปดสิบปีจั่งซี้แหมแฮ่งโดนหลอกง่ายถ้าแบบคนรุ่นนี้แบบเล่นโซเชียลเบิ่งโซเชียลแล้วแบบมาเห็นอ่าอุ๋งอิ๋ง เว้าลักษณะแบบนี้เว้าอิหยังล่ะแปดกันยานี้มาแน่นอนถ้าอยากรู้ทักแชทมาจั่งซี้แหม เนาะพี่น้องเนาะนะคะแอดมินก็ย้านหลายคนแบบโดนหลอกอย่าสะไปหลงเชื่อค่ะพี่น้องอย่าไปหลงเชื่อเราเล่นโซเชียลได้แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งนำ นะคะเราต้องเบิ่งนำว่าอันใดคืออันใดบ่คืออันใดใช่อันใดบ่ใช่จั่งซี้แหมอย่างนี้ล่ะอย่างคลิป เอ ไอ ปลอมมานี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลายหลายคนก็คือสิเบิ่งออกอยู่นั่นล่ะแต่ว่าหลายคนเบิ่งออกเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นคันเบิ่งออกแล้วให้กดรายงาน ช่วยกันค่ะพี่น้องเป็นแฟนเพจแฟนเพจหนึ่งแอดมินได้เข้าไปส่องเบิ่งแล้ว ก็เป็นการลงคลิปเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง เนาะพี่น้องเนาะเป็นการลงคลิปเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซะส่วนมาก นะคะแต่คลิป เอ ไอ นี่แอดมินได้เห็นแล้วแอดมินก็มองว่ามันมันบ่โอเคเนาะพี่น้องเนาะแล้วมาพูดในลักษณะแบบ สิว่าจั่งใดล่ะเอาหน้าอุ๋งอิ๋งมาเว้าจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องเอาหน้าอุ๋งอิ๋งมาเว้าแล้วสำหรับเสียงเสียงที่ เราได้ยินค่ะพี่น้องเสียงที่เราได้ยิน ก็คันสิเว้าไปแล้วนี่เสียงก็คล้ายๆกับอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องซุมื้อนี้นี่เพิ่นสามารถที่สิแบบว่า เอาเสียง เอาเสียงแล้วมาหลอก คนอื่น ก็มีในรูปแบบนี้ก็มีมาแล้ว อารมณ์ประมาณแบบว่าสมมุติมิจฉาชีพค่ะพี่น้อง มิจฉาชีพสิอารมณ์ประมาณแบบโทรมาหาเรา โทรมาหาเราแล้วบ่เว้าเคยมีบ่คะพี่น้องแอดมินนี่พ้อดู๋แรง โทรมาแบบแล้วไม่พูด แอดมินแอดมินก็แบบแอดมินสิมักเป็นคนที่แบบว่าบ่มักเว้าก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่ารู้ว่า แบบคันห่าเป็นมิจฉาชีพจั่งซี้แหมก็ย้านแบบเพิ่นเอาเสียงเราไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แม่นบ่คะเนาะเอ้า แล้วนี่ล่ะเวลามีเบอร์แปลกแปลกโทรมาค่ะพี่น้องสมมุติว่าแอดมินรับ สมมุติว่าแอดมินรับ หลายคนบอกว่าเอ้าคันรู้ว่าเป็นเบอร์แปลกสิรับเฮ็ดหยังเราก็รับไปก่อนเพราะว่าห่าแบบ คนทางบ้านอิหยังจั่งซี้โทรมาห่าเพิ่นเอาเบอร์คนอื่นโทรมาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องเราก็รับไปซะก่อนห่าเกิดเหตุอิหยังเราก็รับไปซะก่อนแต่ว่ารับกดกดรับแล้วแต่ว่าเราอย่าเพิ่งพูด ให้ทางนั้นเขาเว้าออกมาก่อน คันเป็นแบบ เสียงคนอื่นนี่เป็นเสียงแปลกเรากดวางทันทีค่ะพี่น้อง เราแบบต้องรอฟังเสียงจากทางนั้นก่อนจั่งซี้แหม แอดมินสิแบบบ่เว้าบ่เว้าก่อนตลอดสิแบบแอดมินสิรับแล้วก็ฟัง ฟังแล้วก็ทางนั้นก็เงียบมาแสดงว่ารู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะรู้เลยว่านี่คือมิจฉาชีพอย่างแน่นอนแอดมินทางนั้นบ่เว้าแอดมินก็บ่เว้าประมาณสองนาทีนี่แหละค่ะพี่น้องบ่เว้าบ่เว้าอีหลีจนทางนั้นแบบกดบ้าง ก็รู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพตั้งใจที่สิแบบว่ามามาเอามาหลอกให้เราเว้ามาหลอกให้เราเว้าแล้วจะเอาเสียงเราแบบไปไปดัดแปลงจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องสิเอาเสียงเราไปดัดแปลงไปเว้าไปหลอกคนทางบ้านประมาณนี้แหมแอดมินคิดว่าจั่งซั้นโอ้ยมิจฉาชีพทุกวันนี้นี่ทำสารพัดอย่างเลยค่ะพี่น้องที่สิได้เงินเขาเฮ็ดเบิดทุกรูปแบบ เอาเสียงเราไปดัดแปลง แล้วบัดทีนี้เอาเสียงเราไปดัดแปลงแล้วบัดทีนี้แบบโทรไปหาทางบ้านว่าต้องการเงินส่ำนั้นส่ำนี้บัดนี้ทางบ้านก็สิว่าเอ้าเสียงลูกหลานเราตัวนี้จั่งซี้แหมเขาเดือดร้อนติโอนให้เขากันนะจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องก็โดนหลอกไปนี่ล่ะแอดมินศึกษามาเบิดค่ะพี่น้องศึกษามาเบิดว่าเพิ่นรูปแบบนี้อ่ามิจฉาชีพมาในรูปแบบไหนบ้างเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือน เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่อ่าเพจนี้เพิ่นได้เอาคลิปอุ๋งอิ๋งเอามาลงนี่ค่ะพี่น้องก็บ่รู้คือกันว่ามีคนหลงเชื่อแบบหลงกดเข้าไปบ่จั่งซี้แหมอาจจะมีลิงก์อาจจะมีหยังให้กดเข้าไปพอกดเข้าไปแล้วถูกดูดเงินอิหยังก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นอย่าสะไปหลงกดลิงก์หยังก็ตามค่ะพี่น้องให้เบิ่งดีๆซะก่อนกะเฮากะคันเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งก็สิรู้อยู่แล้วนะคะว่าน้องไม่มีทางมาทำคลิปอะไรแบบนี้อย่างแน่นอน ตอนนี้นี่น้องน้องนอนตื่นละไปตอนนี้ค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งหลังจากที่เดินทางกลับจากงานครูเอเนาะพี่น้องเนาะระยะทางกะเกือบแปดร้อยโลนะเอิ้นว่ามาฮอดวังเกือบหกโมงเช้าค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้องลุกละไปอันนี้ก็บ่รู้คือกันแล้วมาทำคลิปอะไรแบบนี้นี่มันใช่หรอแล้วก็เป็นหน้าอุ๋งอิ๋งแอดมินเบิ่งปากค่ะพี่น้องปากนี่คือแบบขยับตามคำพูดเป็นคำพูดเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ก็ถือว่าหากินง่ายเติบหนึ่งนี่แหละสำหรับบอโจก็ได้มีการออกมาแจ้งเตือน เอฟ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะอย่าสะไปหลงเชื่อวันเถาะนะทุกมื้อนี้มีหลายรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นการเตือนกันไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็ผู้ใดเห็นอ่าลักษณะแบบนี้ก็สามารถกดรายงานซอยกันอย่าสะแบบไปส่งเสริมได้ค่ะพี่น้องอย่าสะไปส่งเสริมกดแชร์ออกมาได้มันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเราต้องเบิ่งนำแชร์ได้ค่ะพี่น้องแชร์ได้เพื่อที่จะให้คนอื่นแบบไปกดรายงานช่วยกันเนาะพี่น้องแต่ว่าอย่าสะไปกดไลค์จังสันจังสี่เนาะพี่น้องเนาะอย่าสะไปส่งเสริมคลิปลักษณะแบบนี้พอเห็นก็ฝากกดรายงานทันทีเนาะพี่น้องเนาะเอากะเอามาเตือนกันวันเถาะนะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ